สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะได้เวลาของรายการคุยกับหมออัจจิมานะคะ แน่นอนอยู่กับแนนและคุณหมออัจจิมาคนสวยค่ะ ทุกๆ คืนวันจันทร์เรามาเจอกันเป็นประจำแบบนี้ครึ่งชั่วโมงนะคะคุณหมอขาเรามาอัปเดตความสวยความงามแล้วก็การดูแลสุขภาพกัน
ค่ะ
วันนี้คุณหมอสวยมากเลยนะคะ
เช่นกัน เรายอกันเอง
ยอกันเองนิดนึงนะคะ คุณหมอคะเราไม่ต้องพิริพิไรเราเริ่มต้นขึ้นรายการแล้วนี่เราต้องมาในเรื่องของข่าวกันก่อน กับหมอคุยข่าว
อืม
หมอคุยข่าวสนับสนุนโดยอไวเต้เซรั่มบำรุงผิวให้หน้าขาวใสลดกระฝ้าจากประเทศเกาหลี วันนี้นี่เป็นประเด็นที่โอ้โหหลายคนให้ความสนใจอีกแล้ว เพราะว่าเป็นข่าวคราวที่มีผลเสียจากการทำเรื่องของความสวยความงามโดยตลอดเลย กับเรื่องของการฉีดฟิลเลอร์
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นข่าวจากสมาคมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทยนะคะ ออกมาเตือนสาวไทย
ค่ะ
หรือว่า
อืม
หนุ่มๆไทยหลายๆคน
ค่ะ
ฉีดฟิลเลอร์ผิดวิธี โดยเฉพาะเสริมจมูกเสี่ยงตาบอด หรือถ้าฉีดฟิลเลอร์ผิดวิธีอาจเสียชีวิตได้
อืม ถูกค่ะใช่
คือเราเห็นข่าวอย่างนี้เยอะมากเลย
ใช่
เอาเรื่องของฉีดผิดวิธีแล้วเสี่ยงเสียชีวิตได้นี่มันยังไงคะคุณหมอคะ
เพราะว่าจริงๆแล้วคนที่จะฉีดฟิลเลอร์ได้คือไม่ใช่ใครที่มีเข็มมียา แล้วก็มีมือแล้วจับฉีดไม่ได้จริงๆแล้วต้องผ่านการประสบการณ์
อื มค่ะ ค่ะ
ผ่านการเรียนรู้นะคะอย่างตอนที่เราแล้วเนี่ยเราเคยคุยกันว่าหมอคนที่ฉีดเนี่ยต้องมีความชำนาญแล้วก็ต้องรู้กายวิภาคหรือที่เรียกว่า
อืม
anatomy
ค่ะ
เพราะว่าสำคัญมากเนื่องจากใบหน้าเนี่ยเป็นบริเวณที่มีเส้นเลือดมาเลี้ยงเยอะพวกนี้เนี่ยเวลาที่เราฉีดฟิลเลอร์แล้วเกิดอาจจะมีปัญหาเรื่องของตัวสารเนี่ยหลุดเข้าไปในเส้นเลือดก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้
อืม ค่ะ
มีตั้งแต่เรื่องของปัญหาผิวหนังตายนะคะมีตั้งแต่
อืม ค่ะ
เรื่องของการที่มันหลุดไปอยู่ในอวัยวะที่สำคัญ
ค่ะ
โดยเฉพาะตำแหน่งเส้นเลือดของหน้าเนี่ยมันจะมีส่วนที่ต่อเข้าไปอยู่ส่วนที่อยู่เป็นเส้นเลือดในสมองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันหลุดเข้าไปอยู่ในบริเวณเส้นเลือดที่ไปเลี้ยง
อืม
ตาก็อาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องของตาบอด
ค่ะ ตาบอด
อาจจะแบบบอดถาวรไปเลยนะคะหรือว่าอาจจะมีเห็นภาพไม่ชัดก็ได้หรือว่าบางทีก็อาจจะทำให้เป็นเหมือนกับเป็นเจ้าหญิงนิทราหรืออาจจะเสียชีวิตได้
ค่ะ อืม อืม ค่ะเหมือนอย่างในข่าวนี้ที่แนนอ่านเจอมาเนี่ยเขาบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยพบคนไทยฉีดฟิลเลอร์ตาบอดแล้วหลายรายมากๆอย่างนี้คือถ้าบอดแล้วบอดเลยแก้ไขไม่ได้ใช่ไหมคะคุณหมอคะ
อืม ใช่ น่ากลัวมาก อย่างที่หมอบอกว่าบางรายก็อาจจะถ้าเป็นไม่เยอะก็อาจจะไม่ถึงกับบอดสนิทก็อาจจะมีแค่ว่ามันลอยหลุดเข้าไปเล็กๆนะคะแล้วก็ทำให้อาจจะมีสายตาที่กลับมาได้บ้างนะคะแต่ว่าก็ยังมีปัญหาเรื่องของการมองอยู่
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืมแล้วอย่างถ้าเราพูดถึงเนี่ยอย่างในข่าวเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยสาวไทยฮิตฉีดฟิลเลอร์มาก
อืม ใช
ความนิยมของกระแสฉีดฟิลเลอร์เพื่อเสริมความงามนี่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
่ ในบ้านเราเนี่ยเหมือนกับ ก็มีกระแสเรื่องของความงามอะไรเยอะขึ้นคนก็จะ นิยมเรื่องการดูแลผิวหน้าการตกแต่งอะไรจะคล้ายๆเกาหลีเข้าไปทุกทีแล้วนะคะ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยการเติมพวกสารเติมเต็มเข้าไปมันเป็นอะไรที่สวยเร็ว
ค่ะ
นะคะเติมปุ๊บก็สวยทันทีใช่คนก็จะชอบใช้เวลาแป๊บเดียวใช่
สวยเลยใช้เวลาแป๊บเดียว เหมือนสวยแบบเร็วสวยสั่งได้เพียงแต่ถ้าเกิดอยากสวยแบบปลอดภัยด้วยก็ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์ผู้ชำนาญนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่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  ใช่ จริงๆแล้วการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยหมอว่ามันต้องใช้ประสบการณ์การฉีดค่อนข้างนาน
ค่ะ อืมค่ะ
กว่าจะรู้ว่าควรจะฉีดชั้นไหนนะคะควรจะฉีดเข้าไประดับไหนมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
แล้วก็อัตราการฉีดควรจะเร็วหรือช้าคือทุกวันเนี่ยมัน
ค่ะ
มีรายละเอียดของมันเยอะมาก
อืม
อืม
คือถ้าเกิดเราพูดถึงฟิลเลอร์เนี่ยอย่างตัวแนนเองนะไม่ทราบคุณผู้ชมเป็นหรือเปล่าแนนเพิ่งได้ยินคำนี้ไม่กี่ปีนี้เองคุณหมอ
อืม จริงๆมันนานมากแล้วนะโอ้โหนานมา
มันมีมานานมากแล้วใช่ไหมคะ <chuckles>
กหมอว่าคนไทยอ่ะไม่ค่อยรู้จักเพิ่งมารู้จักกันแค่ปีสองปี
ค่ะ อา
แต่หมอ ฉีดมาน่าจะประมาณเกือบจะ20 ปีอยู่ละ
โอ้โฮ
นานมากๆค่ะ
ค่ะฟังแบบนี้แล้วคุณผู้ชมคงเหมือนแนนค่ะว่าเราก็คงอยากจะรู้แล้วว่าจริงๆเนี่ยฟิลเลอร์ช่วยแก้ไขจุดบกพร่องอะไรได้บ้างรวมไปถึงเราจะสามารถฉีดได้ไหมจะมีอันตรายมีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่าวันนี้เนี่ยขอให้คุณหมอได้ชวนพวกเราคุยเรื่องนี้แบบเต็มๆได้ไหมคะ
ได้
งั้นเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะคุณหมออัจจิมาจะมาชวนพวกเราคุยเกี่ยวกับเรื่องฟิลเลอร์กันแบบเต็มๆในรายการวันนี้พักสักครู่ค่ะ
ไม่ว่าชีวิตของคุณจะอยู่ในโหมดไหน ความสุขที่สมบูรณ์ นอกจากความสำเร็จแล้ว การมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ และผิวพรรณที่สวยงามจากภายในสู่ภายนอก คือสิ่งที่เราเลือกได้ เพราะชีวิตของคุณดีไซน์ได้
ศูนย์การแพทย์เมดดิไซน์ อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์การแพทย์ที่ให้บริการด้านสุขภาพและความงาม มุ่งเน้นการดูแลสุขภาพและความงามแนวรุก โดยการผสมผสานศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบัน แผนทางเลือก และศาสตร์การแพทย์ธรรมชาติบำบัดโฮมิโอพาธีศาสตร์การแพทย์ด้านความงามที่ทำให้คุณสวยจากภายในสู่ภายนอก หมอชวนคุยสนับสนุนโดย ศูนย์การแพทย์เมดดิไซน์ อัจจิมาสหคลินิก ศูนย์สุขภาพและความงาม โทร 02-954-9440-1 089-900-6100 กลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับรายการคุยกับหมออัจจิมาค่ะ และช่วงนี้คือหมอชวนคุยนั่นเอง เมื่อกี้คุณหมอเกริ่นไว้แล้วว่าวันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องของฟิลเลอร์แต่มีหัวข้อที่คุณหมอตั้งมาน่าสนใจมากเลย
ฟิลเลอ ร์
นั่นก็คือสวยเจ็บ
สวยเจ็บแต่ไม่ปวดใจ
<laughs> คือเมื่อกี้คุยกับคุณหมอว่าคุณหมอคะถ้าต้องสวยแล้วเจ็บตัวเนี่ยใครจะยอมเสี่ยงคุณหมอบอกเขาเสี่ยงกันทั้งโลกใช่ไหมคะ
<laughs> จริงด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วมันเห็นเคยได้ยินไหมคะที่บอกว่าถ้าจะสวยก็ต้องยอมเจ็บนิดนึงใช่
ค่ะ นิดหนึ่ง
แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีวิธีที่จะทำให้ไม่เจ็บได้คือถ้าสมมติว่าเรากลัวความเจ็บจริงๆหรือเป็นคนขี้เจ็บเนี่ยมันก็สามารถที่จะแปะยาชาก่อนได้มันก็จะทำให้เจ็บน้อยลงหรือบางทีก็ไม่เจ็บเลยอืม
ค่ะ อ๋อค่ะ ใช่แต่บางคนเนี่ยยอมสวยแล้วก็ยอมเจ็บเพื่อเอาตัวเข้าแลกเพื่อจะได้สว่ยแต่ถ้าแค่นั้นจบแล้วสวยโอเค
ใช ใช่
แต่ถ้าเจ็บตัวด้วยแต่ไม่สวยแล้วก็ปวดใจด้วยมันเจ็บใจหนักเข้าไปใหญ่นะคะคุณหมอ
เจ็บใจ <laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งคุณหมอเองก็จะมีคนไข้มาให้แบบดูแลหลังจากที่ไปพลาดพลั้งมาเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็พอสมควรใช่
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เรามาคุยเรื่องของกระแสซึ่งต่อเนื่องจากข่าวเมื่อช่วงที่แล้วค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดฟิลเลอร์บางคนอาจจะยังไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าจริงๆฟิลเลอร์มันคืออะไรคะคุณหมอคะ
อืม หมอว่าตอนนี้คนจะเข้าใจ ฟิลเลอร์เฉพาะในส่วนที่เป็นเฉพาะสาร บางประเภทแต่จริงๆแล้วคำว่าฟิลเลอร์เป็นคำรวมกว้างมาก
ค่ะ อืม
นะคะรวมถึงสารที่ปลอดภัยสารที่ไม่ปลอดภัยคือทุกอย่างเพราะว่าฟิลเลอร์ก็คืออะไรที่เราใช้เติมเข้าไป
ค่ะ อืม
เติมเข้าไปแล้วทำให้เกิดเต็มก็คือฟิลเลอร์ก็คือตามชื่อตรงของมันเลยใช่คือสารเติมเต็มจริงๆแล้วมันมีตั้งแต่การใช้สาร
อ๋อ สารเติมเต็ม ค่ะ
hyaluronic acid ซึ่งเป็นอันดับหนึ่งเลยของโลกใช้มากที่สุดปลอดภัยนะคะแล้วก็อยู่ไม่ถาวรแล้วก็ถ้าไม่ชอบก็สลายออกได้
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือว่าอาจจะเป็นตัวที่อยู่นานหน่อยอาจจะมีตัวที่ผสมแคลเซียมเข้าไปนะคะ
ค่ะ อืม
ทำให้พออยู่ในร่างกายก็จะมีลักษณะคือต้องฉีดลึกๆให้มันมีลักษณะแทน
ค่ะ
แทนพวกกระดูกที่คล้ายๆแคลเซียมนะคะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีสารตัวอื่นๆอีกซึ่งอาจจะมีบางตัวที่มีการเลิกใช้ไปแล้วนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าไม่ปลอดภัยสามารถเกิดมะเร็งได้
อืม อืม
นะคะ แล้วก็จะมีซิลิโคนซิลิโคนก็ถือเป็นฟิลเลอร์เหมือนกัน
ซิลิโคน อ๋อ
หรือแม้กระทั่งไขมันของตัวเองนะคะก็ถือเป็นฟิลเลอร์เหมือนกัน
ค่ะ
คืออะไรก็ได้ที่เติมเต็มก็เรียกว่าฟิลเลอร์หมด
อ๋อซึ่งมันสามารถเข้าไปเติมเต็มไปแก้ไขจุดที่บกพร่องต่างๆภายในหน้าตาของเราได้หมดเลย
ได้เลย ทั้งหน้าทั้งส่วนไหนก็ได้
ร่างกาย
อย่างที่เมืองนอกเนี่ยเขาจะนิยมใช้ฉีดก้น
ค่ะ ฉีดสะโพก
ใช่แล้วคือ
ให้มีบั้นท้ายกลมกลึงอย่างเงี้ยเหรอคะ
ให้สวยถูกใช่ฉีดหน้าอก
อู้
ธรรมชาติมาก
เหรอคะคุณหมอ
ใช่
เมืองนอกฮิตมาก
ค่ะ ใช่เมืองนอกนี่คือเขาก็จะเติมส่วนบกพร่องของร่างกายโดยการใช้สารพวกนี้มานานมากแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าตอนสมัยก่อนเนี่ยตัวที่เด่นมากๆจะเป็นเรื่องของไขมันคือดูดออกมาแล้วเอามาฉีด
อืม อืม ค่ะ
พอช่วงหลังๆเนี่ยการดูดไขมันเนี่ยมันก็อาจจะต้องเหมือนกับต้องสองขั้นตอนอ่ะคือเจ็บหลายทีใช่
เจ็บสอง เจ็บสองเด้ง
คนใช่สองเด้งแต่ถ้าเรามีไขมันเยอะๆก็น่าทำ
ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมคะเอาไขมันออกไปด้วยใช่
<laughs> จะได้เอาไขมันออกแล้วก็มีดั้งเพิ่มมีอะไรเติมเต็มอืม
ใช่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 เพราะฉะนั้น ด้วยความที่ตัวหมอเองเนี่ยทำศัลยกรรมผิวหนังเพราะฉะนั้นดูดไขมันเอามาใส่ก็จะเป็นอะไรที่เราคุ้นเคย
ค่ะ ค่ะ
งั้นการ เปลี่ยนคือสวิตช์จากการใช้ไขมันมาใช้พวกสารเติมเต็มประเภทอื่นก็เป็นอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ง่ายยิ่งขึ้นคือทำง่ายขึ้น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะคะก็มีการใช้เปลี่ยนเป็นสารพวกนี้เยอะขึ้นนะคะ
อืมสะดวกขึ้น
สะดวกขึ้นใช่
ง่ายขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือเราสามารถที่จะเติมในจุดต่างๆที่เราบกพร่องได้
ถูก
คุณหมอชี้เป็นจุดๆได้ไหมคะว่าถ้าไม่รวมหน้าอกกับบั้นท้ายที่เขาฮิตๆทำกัน
อืม
เราทำตรงไหนซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้บ้างคะ
ทำได้หมดเลยทั้งหน้า
หมดเลย
แต่ว่าก่อนจะทำเนี่ยต้องดูหน้าคนไข้ก่อน
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นเทคนิคของหมอเนี่ยหมอจะดู2อย่าง
ค่ะ
1 แก่กว่าวัยหรือเปล่า
อ๋อ
นะเราก็ต้องดู sign of aging ก็คือดูสัญญาณแห่งวัย
ค่ะ
ว่าคนนี้มีอะไรบ้างที่เป็นสัญญาณแห่งวัย ตัวที่ 2 ก็คือ
อ๋อ
beautify คือทำให้หน้าสวย
อ๋อ
นะคะ ก่อนที่เราจะเติมฟิลเลอร์เนี่ยก็ต้องทำให้หน้าเด็กก่อน
ค่ะ หน้าเด็กก่อน
พอเด็กเสร็จปุ๊บอะไรที่บกพร่องก็ทำให้สวย
อ๋อ ไม่ใช่ว่าแบบคนไข้เดินเข้ามาแล้วก็แบบอยากจะตรงนู้นตรงนี้ไม่ได้
มาถึงแล้วฉีดเลย ถูกมีนะคนไข้มาบอกหมอเติมไม่ได้ให้หน่อย
ค่ะ อืม
หมอเติมให้หน่อยหมอบอกว่าคุณรู้ไหมคุณเติมนั่นไปอ่ะก็ไม่ทำให้คุณสวยขึ้น
ค่ะ อื
เพราะมันไม่ใช่จุดที่เป็นจุดที่ควรจะเติมที่สุดของหน้า
ม
แต่ว่าหมอเนี่ยต้องมีหน้าที่ในการที่จะ
อ๋อ ค่ะ
มอง
อื
แล้วก็วินิจฉัย
ม ค่ะ
ว่าอะไรเนี่ยคือจุดที่จะต้องเติมก่อน
อ๋อ
คือคนไข้จะไม่รู้แค่จะเห็นว่าโอ๊ยร่องมันชัดหมอยังไงคืออยากที่จะเอาร่องออก
ค่ะ อา ค่ะ
แต่บางทีร่องของคุณเนี่ยมันเกิดจากการที่มีการ aging มีการแก่ในส่วนของ mid face คือส่วนกลางของหน้า
ค่ะ
ที่เกิดจากกระดูกยุบตัวที่เราคุยไป
อืม
นะคะเกิดจากการที่เนื้อของเราเนี่ยมันหนัก
ค่ะ
มันก็จะห้อยลงมาก็เลยทำให้ร่องตรงนี้เห็นลึก
ชัดขึ้น
ยิ่งเราไปฉีด มันก็
มันก็ยิ่งลงมาใหญ่
ถูกใช่
อ๋อ
มันก็ต้องดึงขึ้นก่อนแล้วถึงจะค่อยเติมนิดหน่อยส่วนที่เหลือ
ค่ะ อืม
หรือบางทีพอเติมข้างบนข้างแก้มปุ๊บตรงนี้ไม่ต้องเติมเลย
ค่ะ อ๋อ
อันนี้มันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการที่
ค่ะ
แพทย์เนี่ยต้องมีความรู้นะคะแล้วแพทย์ก็ต้องสามารถวินิจฉัยได้ว่าเอ้ยทำยังไงหน้านี่ถึงจะเด็กลง
อืม ค่ะ
อะไรที่มันแก่ก่อนวัยเราจะแก้ความแก่ก่อนวัยหรือความเสื่อมของวัยหรือร่องรอยแห่งวัยได้ยังไง
โอ้โห นี่ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแพทย์จริงๆนะคะคุณหมอค่ะทีนี้เราไม่มี
ใช่ใช่ใช่
case study ค่ะคุณหมอค่ะ อย่างถ้าแนนมาหาคุณหมออย่างเงี้ยแนนมีร่องรอย <laughs> ริ้วรอยของความแก่ชรา
เอาอย่างนั้นเลยนะเอาอย่างนั้นเลยนะโอเคเอาอย่างนั้นเลยนะ
เอางั้นเลยแฉกันหน้าจอ เพราะเดี๋ยวแนนคงจะต้องให้คุณหมอจัดการ
แนนลงทุนมากเลยโอเคโอเค
ลงทุนแฉตัวเองหน้าจอ อย่างเงี้ยแนนแก้ตรงไหนได้บ้างคะคุณหมอคะ
โอ้
<laughs> คุณ
ก็ต้องหนึ่ง
ค่ะ
อายุ
อายุค่ะ
นะคะก็ต้องดูอายุคุณแนนก่อนแล้วก็ต้องดูว่าอายุเนี้ยอะไรที่เป็น
อ่า
aging sign ที่มันไม่เหมาะกับอายุ
อืมค่ะ
อย่างของคุณแนนก็จะมีใต้ตา
ใต้ตา
มีร่องตรงนี้
โอ้ค่ะมาแล้วค่ะ
ตรงนี้นะคะ ใช่พอเวลาอายุมากขึ้นอายุมากขึ้นเนี่ยใช่กระดูกมันจะยุบตัวลงงั้นก็จะเห็น
จริงค่ะ ชัด
ชัดขึ้นจะเห็นว่ากระดูกผิวหนังตัวนี้จะบางลงจะเห็นกระดูกชัดขึ้น
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็จะเห็นร่องตรงนี้ชัดขึ้น
อืม
ร่องนั้นจะมี sagging ตก
อู้ มาแล้วเหรอคะ
น่ากลัวใช่
คุณหมอหนูยังไม่เห็นหน้าหนูเลย
นิดนึงนิดนึง
เริ่มเห็นแล้ว
แหละเริ่มเห็นอันนี้เป็น
ค่ะ
sign aging ของคนที่อายุเกิน 40 up up ไป
แสดงว่าแนนแก่กว่าวัยค่ะคุณหมอเพราะแนนยังไม่40คุณพระ <laughs> ค่ะ
40 50 up นิดนึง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 แต่ว่าไม่เยอะคุณแนนมีไม่เยอะ
อย่างนี้ฟิลเลอร์ช่วยได้คุณหมอจะเติมตรงไหนบ้างคะอย่างนี้
ช่วยได้ อย่างของคุณแนนก็ต้องเติมตรงนี้เติมตรงนี้พอยกตรงนี้ขึ้นปุ๊บหน้าก็จะดูสดชื่นขึ้น
ค่ะ จะดูเด็กขึ้นอืม
น่าจะไม่ดูอิดโรยเหมือนคนไม่ได้นอน
ค่ะ อืม นี่แหละ แค่นี้ก็สวยได้แล้ว
แล้วจริงๆแล้วนิดเดียวมันสวยเลย
จริงๆค่ะ แต่อยู่ที่การวินิจฉัยของแพทย์ด้วยว่าเราจะแก้จุดไหน
ใช่ใช่ ถูกอันนั้นคือศาสตร์อันนั้นคือศาสตร์
อืม
แล้วก็ต้องมีศิลปะด้วย
ค่ะ
งานพวกนี้คืองานศิลปะ
อืม
คือนอกจากจะมีความรู้แล้วเนี่ยคุณจะต้องมีศิลปะในหัวใจว่าจะทำไงถึงทำให้คนเนี้ยสวย
อืม ค่ะ มันเหมือนเป็นนักศิลปะด้วย
งานศิลปะด้วย
บวกกับนักวิทยาศาสตร์ <laughs> แล้วมันเอามาใช้สองศาสตร์รวมกันนะคะ
ใช่รวมๆกันใช่ใช่
เมื่อกี้เรารู้แล้วว่าฟิลเลอร์อย่างตอนที่แล้วก็คือฉีดจมูกนี่มีดั้งมาแน่นอนหรือว่าอย่างใต้ตา
อืม เอาหมอลืมพูดไปจมูกคุณแนนก็
ร่องแก้ม จมูกนี่สำคัญ หนูก็ต้องใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ นิดนึงนิดนึงแต่ว่าไม่เยอะไม่เยอะนิดนึง
คือมีคนบอกให้แนนไปฉีด10 ปีที่ผ่านมา
ไม่คุณแนนไม่ต้องเติมข้างบนเยอะแต่ว่าอาจจะเติมข้างล่างนิดนึงคือให้จมูกมันมี
แถวนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ เอ๊
สัดส่วนตรงนี้ขึ้นมาหน่อยนึง
เท่าที่ปรึกษาคุณหมอนี่เกือบทั้งหน้าแล้วนะคะ
ว่าจริงๆเวลาเราดูเนี่ยเราต้องดูสัดส่วนหน้าของคนไข้ก่อนนะคะคือเราจะแบ่งหน้าเป็น3ส่วน
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะคะส่วนบนส่วนกลางแล้วก็ส่วนล่างนะคะแล้วก็ดูให้มันได้สัดส่วนกัน
อื ม ค่ะ
แต่บางทีส่วนบนเนี่ยเราก็อาจจะไม่ต้องไปใส่ใจมันมากเราจะดูเฉพาะส่วนกลางส่วนล่างให้มันอัตราส่วนใกล้ๆกันเพื่อจะทำให้หน้ามันเหมือนหน้าเป๊ะ
อ๋อ หน้าเป๊ะ
คือต้องเป๊ะๆแบบนี้ต้องได้สัดส่วนแบบนี้อะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยไปแก้ทีละส่วน
สวยเป๊ะนิดนึง ค่ะ โอ้โอ้โห ยิ่งฟังแล้วยิ่งสนุกค่ะคุณผู้ชมค่ะ <laughs> ยิ่งอยากรู้แบบเจาะลึกเข้าไปอีกนะคะ ใครที่กำลังแบบตัดสินใจอยู่หรือว่าอยากจะลองแก้ไขรูปหน้าของตัวเองด้วยการฉีดฟิลเลอร์ เดี๋ยวช่วงหน้าคุณหมอจะชวนคุยกันต่อค่ะ ดูถึงการเตรียมตัวหรือว่าตอนฉีดเข้าฉีดยังไง ฉีดไปแล้วอยู่นานแค่ไหนและวิธีการดูแลหลังฉีดฟิลเลอร์ไปแล้วเป็นยังไงช่วงหน้าค่ะ หมอแนะสนับสนุนโดยออทิซินสมุนไพรลดน้ำหนักปลอดภัยไม่โยโย่
กลูตาไทโอนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีบทบาทสำคัญมากในร่างกายในการช่วยล้างพิษ ซ่อมเซลล์ แล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ในคำถามที่ว่าสามารถช่วยทำให้ผิวขาวได้จริงหรือเปล่านั้น ในทางทฤษฎีแล้วสามารถทำได้ค่ะ เพราะว่ากลูตาไทโอนช่วยลดเม็ดสีที่ทำให้ผิวหมองคล้ำได้นะคะ แต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยการที่จะทำให้กลูตาไทโอนสามารถออกฤทธิ์ผ่านการรับประทานอาหารเสริมแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการเพิ่มกลูตาไทโอนในร่างกายโดยที่ไม่ต้องพึ่งอาหารเสริมนะคะ ก็คือทานผักผลไม้มากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะผักใบเขียวหน่อไม้ฝรั่ง บรอกโคลีอะโวคาโดนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากนม นอกจากนี้การดูแลตัวเองออกกำลังกายนะคะ พักผ่อนอย่างเพียงพอลดความเครียด ไม่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ ก็สามารถทำให้กลูตาไทโอนในเซลล์เพิ่มมากขึ้นได้แล้วค่ะ
หมอชวนคุยสนับสนุนโดยจินเซ็งโลชั่นโสมครีมลดริ้วรอยปรับผิวขาวจากประเทศเกาหลี กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่2ของหมอชวนคุยนะคะวันนี้เราคุยกันถึงเรื่องของสวยเจ็บแต่ไม่ปวดใจค่ะถ้าเจ็บตัวแล้วขอให้สวยเป๊ะนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปเจ็บใจทีหลังเพราะว่ามันพลาดพลั้งไปแล้วหรือว่าเกิดอันตรายกับตัวเราเองเราคุยกันถึงเรื่องของการฉีดฟิลเลอร์นะคะคุณหมอคะเมื่อกี้นี้จากหน้าเนี่ย <laughs> นั่งคุยกันว่าจบรายการฉีดเลยดีกว่าเพราะว่ามีหลายจุดเหลือเกินแต่คุยต่อเนื่องกับคุณหมอบอกว่าจริงๆฉีดได้หลายข้อบกพร่องมากเลยนอก่จากเมื่อกี้มีใต้ตาจมูกมีช่วงตรงกลางหน้าร่องแก้มตรงไหนได้อีกคะ
ใช ร่องแก้ม ร่องแก้มตรงนี้แก้มแล้วก็จะมีตรงเหนือคิ้วก็ได้สมมติว่าบางคนที่คิ้วตกมากๆนะคะที่เกิดจากการยุบตัวของกระดูกก็ใช้ฉีดไปแทนที่กระดูก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เพราะเวลาที่เราอายุมากขึ้นเนี่ยกระดูกตรงนี้จะยุบตัวตรงนี้จะยุบตัวพอยุบตัวปุ๊บคิ้วก็จะตกแล้วก็จะมีการเติมเข้าไปแทนที่เหมือนกับหนุนเอาไว้อะค่ะเหมือนกับไปปรับ
ค่ะ อืม อ๋อ ดันนิดนึงอ๋อ
ใช่เหมือนกับปรับโครงสร้างของหน้าก็จะมีหนุนนี้แต่ต้องน้อยๆอย่าเยอะมากหรือบางคนแบบว่าเบ้าตาลึกๆใช่ก็สามารถจะฉีดได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ เบ้าตา
หรือกรอบหน้าก็ได้หรือตรงนี้ก็ได้ตรงที่ทำให้เราดูเหมือนมีแก้มย้วย
อ๋อ กรอบหน้า ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะเติมตรงนี้ค่ะร่องน้ำหมากเติมได้ตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งที่เป็นสัญญาณความแก่ที่น่ากลัวใช่อันหนึ่ง
อืม ค่ะ ความแก่ คือถ้าใครมีนี่ร่องตรงนี้
ร่องตรงนี้
ร่องตรงนี้
ฉีดได้หมด
จะดูแก่ฉีดได้หมดเลย
ฉีดได้หมดแต่ว่าที่สำคัญคือต้องเลือกให้เหมาะกับหน้าเพราะถ้าสมมติว่าเราฉีดไปหมดเนี่ยบางทีมันจะทำให้ดูแบบเยอะเกิน
ค่ะ ค่ะ อื
ก็จะกลายเป็นแทนที่จะหน้าตึงเป๊ะสวยก็จะได้เป็นหน้าแบบประหลาดประหลาดอย่างเงี้ย
ม ค่ะ แล้วอย่างคุณผู้ชายที่เป็นพวกนักธุรกิจทำงานเครียดๆแล้วเขามีพวกร่องลึกอย่างนี้เติมได้หายเลยเหรอคะ
อืม อืม โอ้สบาย เติมได้แต่ว่าต้องระวังมากตรงนี้เป็นตำแหน่งที่ต้องระวังมาก
ค่ะ
ต้องใช้ความชำนาญสูงมากในการฉีดโดยส่วนใหญ่ทั่วไปเราก็จะฉีดโบท็อกซ์
ค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากว่าบางคนที่มีรอยขมวดคิ้วอยู่นานๆ
ค่ะ
แล้วก็ ละเลยไม่ทำอะไรว่าพออยากจะทำอีกทีคือมันเยอะแล้วพวกนี้เวลามีการหายของร่องไปด้วยเนี่ยก็จะต้องเติมฟิลเลอร์เข้าไปด้วยแต่ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่อันตรายมากที่สุดเลย
ค่ะ อื ม ค่ะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
อะสมมุติว่าวันนี้เราตัดสินใจแล้วล่ะที่เราจะแก้ไข <chuckles> จุดบกพร่องที่ใบหน้าของเราด้วยการฉีดฟิลเลอร์เราจะต้องเตรียมตัวยังไงก่อนไปพบคุณหมอบ้างไหมคะ
หมอว่าแรกเตรียมใจ
เตรียมใจก่อน <chuckles> ค่ะ
<laughs> เตรียมใจเตรียมตังค์ <laughs> ก็เตรียมใจนิดนึงนะคะ ว่ามันอาจจะมีการเจ็บบ้างนะคะแต่จริงๆหมอว่าฟิลเลอร์ไม่ค่อยเจ็บนะถ้าในความคิดของหมอ
อืม ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะมีพวกยาชาผสมอยู่ด้วยมันแค่ก็พอหลังจากเริ่มฉีดไปแล้วก็จะเจ็บน้อยลงนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็เตรียมร่างกายนิดนึงนะคะอะไรที่เป็นตัวที่จะทำให้มีเลือดออกเยอะขึ้นก็ต้องหลีกเลี่ยงอย่างเช่นการดื่มแอลกอฮอล์
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะคะหรือว่าการรับประทานยาแก้ปวดนะคะหรือยาบางอย่างอย่างเช่นยาที่ป้องกันการเกิดหลอดปัญหาของหลอดเลือดอุดตันนะคะอย่างเช่นยาที่ช่วยเรื่องการแข็งตัว
ค่ะ อืม
พวกนี้อาจจะทำให้เลือดออกง่ายขึ้นนะคะสมุนไพรบางชนิด
ค่ะ
หรือโอเมก้า3นะคะพวกนี้ก็จะไปทำให้เลือดมันออกง่ายขึ้นนะเวลาฉีดก็อาจจะเขียว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีวิธีฉีดคือนอกเหนือจากการใช้เข็มก็จะมีการใช้แคนูล่าหรือว่าเข็มปลายทู่
อื
นะคะซึ่งจะทำให้เลือดออกน้อยลงนะคะแล้วก็ฉีดแล้วก็ไม่เขียว
ม ค่ะ อ๋อคือปกติฉีดฟิลเลอร์อาจจะมีเลือดออกบ้าง
ถูกต้องเพราะว่าเข็มเนี่ยค่ะเข็มจิ้มไปบนเนื้อมันก็มีโอกาสที่จะ
อ๋อเป็น
เขียวได้เลือดออกได้
เข็มที่เราฉีดวัคซีนอย่างเงี้ยเหรอคะคุณหมอ่คะแล้วเราก็ค่อยค่อยๆบรรจงเอาสารเข้าไป
ใช ใช่ ใช่ใช่
อืมมิน่าหัวข้อเราถึงสวยเจ็บ
สวยเจ็บเพราะว่ามันใช้เข็มน้อยนิดเดียวนิดเดียว
เจ็บนิดหน่อย แต่ก็เหมือนตอนเราฉีดวัคซีนอุ๊ยถ้าอย่างงั้นทนได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
<chuckles>